ถ้ำหม่าจ่าง ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด บ้านแม่นะ ตำบลแม่นาเติง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ถ้ำหม่าจ่าง ห่างจากตัวอำเภอปายประมาณ เก้าจุดห้า กิโลเมตร เป็นสถานที่พักผ่อนของชาวบ้านละแวกนั้น เพราะมีแม่น้ำไหลผ่าน ในช่วงฤดูร้อนได้พากันมาเล่นน้ำ ในอดีต ถ้ำหม่าจ่าง เคยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง มีร้านค้ามากมาย มีนักท่องเที่ยวมากมายที่สนใจเข้าไปเที่ยวกันเป็นจำนวนมาก แต่ได้เกิดภัยพิบัติน้ำท่วมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จึงทำให้สถานที่นี้รกร้างไป และในปัจจุบันก็เป็นแค่ที่พักผ่อนของชาวบ้านละแวกนั้น ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเป็นทั่วไปเหมือนแต่ก่อน